สวัสดีค่ะ ป้าโอ้ทอยู่ที่อเมริกานะคะ วันนี้ป้าโอ้ทไปทำงานนะคะทำความสะอาดห้อง Airbnb นะคะ ป้าโอ้ทถือโอกาส อัดวิดีโอตอนป้าโอ้ททำเตียงมาให้ดูกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยโอ๊ตจะปูเตียงแบบใช้ผ้าปูที่นอน สาม ชิ้นนะคะ เป็นชิ้นหักมุม หนึ่ง ชิ้น แล้วก็เป็นชิ้น เรียบๆ สอง ชิ้นนะคะ ซึ่งตอนที่โบ๊ทเริ่มทำเนี่ย เมื่อเดือนธันวาวันที่สาม ปี สองพันสิบแปด นะ วันนี้ที่โบ๊ททำวิดีโอนี่คือปี สองพันยี่สิบ นะ ใช้ผ้าแค่สองผืนนะคะ แล้วทางเจ้าของเขาบอกว่า เขาไม่อยากซักผ้าห่มบ่อยๆ ก็เลยไปหาวิธีมาแล้วเขาก็ชอบแบบนี้นะโบ๊ทแนะนำเขาให้ซื้อเป็นปลอกใส่ เขาบอกว่ายุ่งยากใช้แบบนี้ละกันโบ๊ทก็โอเคได้เลย เจ้าของเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้นนะคะ เสียดายนิดนึงคือ ตอนที่ป้าโอ้ททำเนี่ย ป้าโอ้ทเอากล้องวางไว้บนชั้นที่เป็นผ้าแล้วมันก็มีห้อยตองแต่งตองแต่งอยู่ช่วงหนึ่งนะ แล้วโบ๊ทไม่รู้ว่าวิดีโอช่วงท้ายเนี่ย หายนะคะ หายคุณก็จะไม่เห็นตอนที่โบ๊ททำเสร็จตอนท้ายๆอะนะ แต่ป้าโอ้ทมีแถมให้คือ คุณจะได้เห็นตอนที่โบ๊ททำห้องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วสะอาดเอี่ยมอ่องแล้วนะคะ ก็ได้เห็นทั้งบริเวณเลยนะคะ ห้องนี้คือห้องหนึ่งในจำนวนห้าห้องนะคะ ที่เจ้าของห้องที่โบ๊ททำให้เขาเนี่ยมีอยู่ ถึงวันนี้นะ ในอนาคตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเพิ่มอีกไหมนะคะ ถ้ามีแล้วคุณสนใจมาดูก็ติดตามนะคะ แล้วโบ๊ทจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะ ใครที่สนใจอยากจะดูที่โบ๊ททำความสะอาดทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำเลยโบ๊ทก็มีซีรีส์ในการทำงานที่อเมริกาด้วยนะคะ ไปดูใน playlist ได้นะคะ เอาละค่ะ งั้นโบ๊ทก็ขอ จบการ บรรยายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ใครที่มีงานทำก็ทำไป ใครที่ไม่มีงานทำก็ หากันต่อไปนะคะ ใครที่ไม่อยากทำงานแล้วก็อยู่ได้สุขสบายก็อยู่กันไปนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ